Baby, you give me ice and
เอกพิเศษบุญเลิศชาวโอภาส โล่เกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางการดาไกลกระจรกิติ พันเอกทวัฒน์ร่างน้อย นางสุนันท์บัวเนียม นางขวัญลดาจารุณพัฒน์ นายสิทธิชัย พุทธพงษ์พันธ์ นายนิดเบญจางคประเสริฐ นางกัญจพัฒน์พงสุทธิศรัทธา นายแพทย์ดอกเตอร์อนุพงศ์สุจริยากุล นางสาววีวันเมศริตระกุล นายวสันต์รุ่งภักดีสวัสดิ์ นาย Chanoknan Pasuro โล่เกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกพิเศษบุญเลิศชาวโอภาส นางสาวพัฒสอนแซ่ชั่น นายวิสุทธิ์อังสุภาค นายนพกฤษนิธิเลิศวิจิตร นางมาดากระดังงาต่อมานะครับเป็นโล่เกียรติคุณผู้มีอุปการะคุณต่อสมาคมนะครับนางดารณีหิยันยตรการ นายฟุ้งฟุ้งเฟื่องเชวง